เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ True Corporation กลุ่มบริษัทกราฟ การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ตลาดหุ้นในสหรัฐนั้นไม่สดใสเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าตลาดหุ้นที่ยุโรปนั้นก็ย่ำแย่เช่นเดียวกันวันนี้บ้านเราจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะว่าบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้นะคะอาจจะดูซึมๆลงไปเนื่องจากวันหยุดเทศกาลตรุษจีนแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะตลาดหุ้นต่างๆที่ปิดทำการกันไปในช่วงวันจันทร์และวันอังคารเริ่มเปิดการซื้อขายกันแล้วนะคะโดยที่สิงคโปร์มาเลเซียนะคะมีการเปิดการซื้อขายปรากฏว่าสิงคโปร์เนี่ยปรับตัวร่วงลงไปนะคะเฉียด 3% ค่ะหลังจากที่มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นทั่วโลกโดยที่ความวิตกกังวลนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งตรงไปเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเรามาตรวจสอบกันก่อนนะคะบรรยากาศการซื้อขายที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาทั้งในตลาดหุ้นสหรัฐและในตลาดหุ้นยุโรปต่างปรับตัวร่วงลงค่อนข้างจะมากค่ะโดยในฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจขนาดย่อมนะคะปรากฏว่าต่ำที่สุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2014 ในขณะที่ทิศทางของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงไปก็ยังเป็นปัจจัยฉุดรั้งหุ้นในกลุ่มพลังงานซึ่งก็มีการเปิดเผยนะคะมุมมองของ IEA ที่ระบุบอกว่าแนวโน้มของราคาน้ำมันนั้นอาจจะยังไม่ได้ปรับตัวดีขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วแบบนี้ค่ะดังนั้นนะคะทิศทางนี้รวมไปถึงการคาดการณ์อุปสงค์ที่ปรับตัวลดลงกดดันต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานส่วนทางด้านของฝากฝั่งกลุ่มธนาคารในยุโรปกันบ้างจะเริ่มวิตกกังวลกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศผลประกอบการของ Deutsche Bank ซึ่งถือว่ามีผลขาดทุนจนกระทั่ง CEO ของเขาต้องออกมาประกาศนะคะว่าสถานการณ์ความมั่นคงทางด้านของฐานะการเงินนั้นยังคงดีอยู่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นหลังจากที่ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลดลงไปแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 24 ปีค่ะส่วนใครที่บอกว่าการลงทุนในเช้าวันนี้นั้นจะเป็นเช่นไรนะคะบรรยากาศการซื้อขายยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ในตลาดหุ้นนิเคอิยังคงมีการปรับตัวลดลงนะคะเนื่องจากว่าทิศทางของความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจมีเงินทุนไหลเข้าไปในกลุ่มของพันธบัตรส่งผลทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรในระยะเวลา 10 ปีนั้นอยู่ในระดับติดลบนะคะขณะเดียวกันทางด้านของกลุ่มธนาคารก็มีแรงขายเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับการใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบนั่นเองค่ะบรรยากาศการลงทุนยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ดังนั้นนะคะเราต้องมาหาทางเลือกการลงทุนที่ถือว่ายังคงสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจได้ไปสอบถามกันค่ะจากทางด้านของคุณธนวัฒน์ปัจฉิมกุลนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์วิจัยหลักทรัพย์ต่างประเทศจาก DBS Vickers ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์คะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปดูนะคะสำหรับกองรีที่ลงทุนในกลุ่ม Healthcare เขามีความน่าสนใจและอัตราผลตอบแทนที่จะช่วยในเรื่องของความผันผวนหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ได้ไหมคะ
ครับก็ถือว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจนะครับก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในธุรกิจโรงพยาบาลในอินเดียนะครับเงินปันผลประมาณ
ค่ะ
9% นะครับก็ดูน่าสนใจแล้วนะครับกองทุนนี้เนี่ยจดทะเบียนในตลาดสิงคโปร์นะครับก็เรามามองภาพใหญ่กันนิดนึงของตลาด healthcare ในอินเดียนะครับอินเดียเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากร 1,200 ล้านคนนะครับก็มากเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับแต่ว่าการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยเพื่ออุตสาหกรรมการแพทย์เนี่ยยังค่อนข้างต่ำนะครับซึ่งก็เป็นแนวโน้มเดียวกันกับประเทศกำลังพัฒนาเป็นส่วนใหญ่นะครับตรงนี้เป็นโอกาสให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยสามารถขยายกิจการเพื่อรองรับความต้องการตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดมองในตัวเลขของสถิติแล้วเนี่ยจำนวนเตียงโรงพยาบาลต่อประชากรของอินเดียเนี่ยมีเพียง 1.3 เตียงต่อประชากร 1,000 คนนะครับถ้าเกิดเทียบกับค่าเฉลี่ยที่ World Health Organization ให้เอาไว้เนี่ยอยู่ที่ 3.5 เตียงต่อประชากร 1,000 คนจะเห็นว่าต่ำกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จำนวนประชากรอินเดียเองเนี่ยขยายตัวสูงมากนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับแต่ว่า ระบบการให้บริการทางการแพทย์เนี่ยยังอยู่ในอันดับค่อนข้างต่ำมากครับอันดับ 112 ของโลกเลยจาก 190 ประเทศนะครับอันนี้ก็ของ World Health Organization ให้ข้อมูลมานะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยอินเดียยังใช้จ่าย เงินด้านสุขภาพโดยรวมเนี่ยค่อนข้างต่ำครับมามองดูสัดส่วนการใช้จ่ายภาครัฐเองนะครับต่อ Healthcare เนี่ยมีแค่ 1.2% ต่อ GDP นะครับถ้าเกิดเทียบกับจีนจีนไปอยู่ที่ 3% แล้วนะครับสหรัฐที่ 8.3% เพราะฉะนั้นก็เลยมีการ มีข้อมูลว่าอินเดียเองเนี่ยประมาณการว่าต้องการจำนวนเตียงของสถานพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกถึง 1.7 ล้านเตียงนะครับแล้วจำเป็นต้องเพิ่มจำนวนบุคลากรทางการแพทย์อีก1เท่าตัวเพียงเพื่อให้เข้าสู่มาตรฐานของ WHO นะครับอันนี้เป็นภาพใหญ่คราวนี้เราลองมาดูตัว Religare Health Trust นะครับอันนี้เป็นกองที่เรากำลังพูดถึงที่บอกว่าปันผล 9% เนี่ยนะครับเขาเป็น Business REIT ครับก็คือลงทุนเนี่ยในธุรกิจโรงพยาบาลนะครับหลักๆเลยเนี่ยในปัจจุบันนะครับมีสถานพยาบาลในอินเดียที่เขาลงทุนไปแล้วเนี่ย18 แห่งนะครับกระจายไปตามรัฐต่างๆถึง13 รัฐนะครับมามองดูจำนวนเตียงผู้ป่วยเนี่ยประมาณ 3,600 เตียงซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถขยายได้ถึง 5,000 เตียงนะครับเขาก็
ค่ะ
มีแผนที่จะขยายจำนวนเตียงเพิ่มขึ้นอีกกว่า 500 เตียงใน 2 ปีข้างหน้านะครับของ DBS เองเนี่ยคาดว่ากำไรเนี่ยนะครับรายได้นะครับรายได้ที่จะเติบโตนะครับในจาก131ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับในปีนี้เนี่ยมาเป็น136ล้านนะครับและปีถัดไปก็จะเป็น154ล้านก็จะเห็นว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเองก็ใช้แค่
ค่ะ
70% ของศักยภาพเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเพิ่มจำนวนเตียงเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ นักวิเคราะห์ DBS แนะนำซื้อลงทุนครับ ก็ความน่าสนใจนะครับก็อยู่ที่ ตัวปันผลนะครับเราคาดว่าเงินปันผลปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่8เซนต์สิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
ก็คิดเป็นอัตราเงินปันผล 8.7% แล้วก็ปีหน้าปันผลคาดเอาไว้ 8.7 เซนต์สิงคโปร์ก็คิดเป็นอัตราเงินปันผลที่ 9.4%
ค่ะ
นะครับฐานะค่อนข้างแข็งแกร่งครับก็อัตราส่วนหนี้สินค่อนข้างต่ำที่สุดกองหนึ่งเลยในสิงคโปร์นะครับทำให้เขามีศักยภาพในการเข้าซื้อกิจการอื่นได้มากนะครับก็ต้องระวังความเสี่ยงนิดนึงครับเพราะว่าฐานรายได้เป็นเงินรูปีอินเดียนะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยซื้อขายกันเป็นเงินสิงคโปร์นะครับก็ใครสนใจนะครับติดต่อรับบทวิเคราะห์ได้ที่ DBS Vickers ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพอพูดถึงเรื่องราวของอินเดียนี่นะคะจะเห็นได้ว่ามีการทำสำรวจนะคะปรากฏว่าอินเดียในช่วงปีที่ผ่านมาอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของเขาทำให้มีทิศทางของการขยายตัวได้รวดเร็วที่สุดในโลกแซงหน้าจีนไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนใครมองกลับเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนค่ะในแวดวงของตลาดเงินตลาดทุนนะคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าเม็ดเงินลงทุนนั้นจะไหลเข้ามาในตลาดเกิดใหม่มากยิ่งขึ้นหลังจากภาวะเศรษฐกิจสหรัฐดูค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็อ่อนแรงลงนะคะส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมีทิศทางของการอ่อนค่าแน่นอนค่ะว่าเงินสกุลอื่นๆนั้นมีทิศทางของการแข็งค่าอย่างเช้าวันนี้เองนะคะเงินเยนของญี่ปุ่นยังมีการไต่ระดับนะคะแข็งค่าขึ้นไปอีก
สวัสดีครับ
114.46 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าหาสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นส่งผลทำให้หุ้นในกลุ่มส่งออกของญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างจะเผชิญแรงกดดันและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นเองระบุนะคะบอกว่าจะจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดถึงแม้ว่าเขาจะใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบก็ตามนะคะแต่ว่าเงินเยนนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยเพื่อให้นักลงทุนนั้นหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะส่วนใครที่ลงทุนในทิศทางของบ้านเราจะเห็นว่าเงินบาทก็มีการแข็งค่าขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะวินาทีปัจจุบันซื้อขายกันอยู่ที่ 35 บาท 40 สตางค์ถึง 45 สตางค์โดยที่ถ้ามองไปในการลงทุนอาจจะดูภาวะการซื้อขายซึมๆกันสักหน่อยค่ะแต่ว่ามองแล้วบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ระบุว่ากรอบการซื้อขายวันนี้ 1,290 จุดนะคะและ 1,310 จุดเป็นแนวต้านช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะสะสมหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีค่ะและแน่นอนนะคะว่าสำหรับใคร ที่ติดตามนะคะเรื่องราวของการดำเนินนโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบของญี่ปุ่นแล้วก็เริ่มสะท้อนว่ามันจะทำให้มีโอกาสในเรื่องของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจช่วยในเรื่องของการผลักดันสภาพคล่องจนสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนได้หรือไม่นะคะปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นอย่างไรไปติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เปิดไพ่การเงินต้นปีของธนาคารกลางญี่ปุ่นที่ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารพาณิชย์จากเดิมที่ 0.1% เหลือลบ 0.1% ดูเหมือนจะสร้างความประหลาดใจให้กับตลาดเงินพอสมควร การปรับลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการที่ญี่ปุ่นกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจจีนที่ยังชะลอตัวและอาจกระทบต่อญี่ปุ่นในไม่ช้าประกอบกับการที่ตัวเลขเงินเฟ้อของปี 2016 ที่ญี่ปุ่นประกาศออกมาอยู่ที่ 0.8% ต่ำกว่าที่เคยประกาศออกมาก่อนหน้านี้ที่ระดับ 1.4% แสดงให้เห็นได้ว่าโอกาสที่ญี่ปุ่นจะบรรลุอัตราเงินเฟ้อให้ถึงเป้าหมายที่ 2% นั้นห่างไกลเข้าไปทุกทีซึ่งน่าจะลดความน่าเชื่อถือของนักลงทุนแต่หากมองด้านการลงทุนในช่วงสั้นถือเป็นผลดีเนื่องจากนักลงทุนเห็นถึงความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาของเศรษฐกิจของรัฐบาลญี่ปุ่นแต่หากเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่ 3 การลดอัตราดอกเบี้ยไม่สามารถสนองเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้เมื่อนั้นถือเป็นความเสี่ยงของตลาดเงินและตลาดทุนของญี่ปุ่น
สาเหตุที่ทำไมญี่ปุ่นลดอัตราดอกเบี้ยเป็น negative interest rate ครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าเขาออก QE ได้ไม่มากกว่านี้ เพราะวงเงิน QE ปัจจุบันเนี่ยนะครับวงเงินมากกว่าจำนวนพันธบัตรที่ประมูลอยู่ณวันนี้ ถึงออกมากกว่านี้ก็ไปซื้อตราสารหนี้ในประเทศได้ไม่มากกว่านี้เท่าไหร่ เพราะนั้นมันก็เลยต้องใช้วิธีคือทำให้อัตราดอกเบี้ยติดลบ แต่ถ้าติดลบแล้ว ธนาคารยังไม่ยอมปล่อยกู้ consumption ยังไม่กลับมาจะเป็นความเสี่ยงของประเทศนะครับ แต่ว่าในระยะสั้นถึงระยะกลางตลาดจะมองว่าเป็นเรื่องดี ตลาดมองว่าเป็นเรื่องดีเพราะอะไรคืออย่างน้อยได้เห็นว่า BOJ หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นมีความตั้งใจจริง ๆ ที่อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
สำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นทั้งการถือลงทุนแบบรายตัวหรือกองทุนจำเป็นต้องจับจังหวะการลงทุนและพิจารณานโยบายการเงินอย่างรอบคอบโดยเฉพาะการลงทุนผ่านกองทุนที่ต้องดูถึงผลประกอบการย้อนหลัง NAV ของกองทุนที่จะเลือกลงทุนและดูการคิดค่าธรรมเนียมของกองทุนที่จะสามารถสะท้อนถึงผลประกอบการของกองทุนนั้นได้การเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินนอกจากจะส่งผลกระทบการลงทุนที่นักลงทุนต้องเผชิญการไหลออกของเงินทุนเคลื่อนย้ายก็เป็นเรื่องสำคัญที่นักลงทุนต้องติดตามเพราะนักลงทุนอาจจะใช้จังหวะนี้ทำกำไรจากความผันผวนของตลาดหุ้นและตลาดอัตราแลกเปลี่ยนได้ในระยะสั้น
ส่วนใครติดตามราคาทองคำนะคะพยายามสร้างฐานอยู่ที่ระดับ 1,190 เหรียญขึ้นไปนะคะดังนั้นช่วงนี้อาจจะต้องมีการประเมินทิศทางของการลงทุนอย่างใกล้ชิดแต่ว่ากองทุน SPDR เองมีการสะสมทองคำเพิ่มมากยิ่งขึ้นและล่าสุดราคาทองคำในบ้านเราปรับตัวเพิ่มขึ้น50 บาทต่อบาททองคำวันนี้ราคาทองคำแท่งขายออกอยู่ที่บาทละ 20,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะปรับขึ้นรับตรุษจีนด้วย <laughs> ค่ะวันนี้ขอบคุณแพนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ